วิธีเข้าใช้งานแบบหลายบัญชีในแชท Messenger แตะที่แอปแชท Messenger แตะที่เมนูเส้น 3 เส้นแนวนอน แล้วให้เราแตะที่การตั้งค่า แตะที่จัดการบัญชีที่เป็นรูปคนนะครับ ต่อไปแตะที่เพิ่มบัญชีที่เป็นเครื่องหมายบวก ยกตัวอย่างจะเอาแชทของแฟนเข้ามานะครับ ใส่เบอร์และรหัสผ่านของแฟน แตะที่เข้าสู่ระบบ หรือเราลองใช้วิธีอื่นเพื่อเข้าสู่ระบบได้นะครับ ป้อนรหัสที่ส่งไปเครื่องแฟน แตะที่ดำเนินการต่อ หรือบางขั้นตอนอาจจะต้องได้รับอนุญาตจากเครื่องมือถือของแฟนนะครับ วิธีดูแตะที่เมนูเส้น 3 เส้น ในตัวอย่างบัญชีแชท Messenger ของแฟน ก็เข้าระบบของเราได้เรียบร้อย